สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า แม่นางกินแซ่บมาแล้วจ้า วันนี้ไม่ได้มากินแซ่บนะจ๊ะ วันนี้จะพาไปเที่ยวจ้า และนี่ก็เป็นวิดีโอนะคะ ระหว่างเดินทางไปที่ทราก้า ไปเที่ยวกันจ้า นี่เรากำลังข้ามสะพานแม่น้ำจ้า สวยมาก สายๆ หน่อยเดี๋ยวจะมี เขาเรียกอะไรล่ะ มีเรือออกมาเต็มเลยจ้ะ พากันไปตกปลา ของจริงคือสวยมาก แล้วนักท่องเที่ยวก็เยอะมากเหมือนกัน เขาจะมาขับคาราแวนเนาะ แล้วก็มาจอดที่นี่ไปตกปลากัน นี่เรากำลังจะข้ามสะพาน ยาวมากแล้วก็สูงมาก สูงแบบ คือแบบขับผ่านทีไรคือเสียวตลอดเลย แล้วข้างล่างก็จะเป็นแม่น้ำจ้ะ แม่น้ำตัดผ่านเนาะ สวยมาก ไปจ้า ยาวๆ ไป แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปกินเบรกฟาสต์จ้า ของเช้าวันรุ่งขึ้น เราไปกินเบรกฟาสต์กันตอนเช้า บรรยากาศดีจ้ะ อากาศหนาวๆ นั่งตากแดดจ้ะ กินกาแฟอุ่นๆ มีแรง แล้วก็เดี๋ยวพาไปซื้อเนื้อจ้า ไปซื้อเนื้อเพื่อที่จะไปทำกับข้าวตอนเย็นกันเนาะ ตอนเย็นเราจะทำปิ้งย่างกินกันจ้า อันนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อจ้า มีทุกอย่างจ้า เนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อสเต็กนะจ๊ะเนาะ เนื้อแกะ มีทุกอย่างเลยจ้ะ แบบหั่นแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็พาเด็กๆ ไปตกปลากันจ้า นี่เป็นการตกปลาครั้งแรกของไทเกอร์เลยนะเนี่ย เราไปตกปลากันใต้สะพาน
Come here, come closer, not do that. You feel something?
เด็กๆ ก็สนุกสนานกันไปเนาะ ทั้งเด็กๆ ทั้งคนโต ตกปลากันสนุกสนานมาก และนี่ก็เป็นครั้งแรกของไทเกอร์ มาดูกันว่าไทเกอร์จะได้ปลาหรือเปล่าวันนี้ ป๊าป๊ากำลังสอนไทเกอร์ตกปลาอยู่
She's got one. <laughs> Go over.
ไปจ้า ไปดูกันเลย นี่ตัวแรกมาแล้วจ้าทุกคน ได้ปลาตัวแรกแล้ว นี่ ตัวใหญ่ใช้ได้เลยจ้ะ
Turn, you got your arm in front of your face.
หลานสาวมาร์คเป็นคนตกปลาได้ตัวแรก
That's all right. Let it go.
ตื่นเต้นกันใหญ่เลย
Yeah. You see, you got to be
อ้าว ดูกันต่อไปจะได้ไหมเนาะปลาวันนี้ จะได้ปลาไปทำกับข้าวไหมเนาะวันนี้เนาะ ครั้งแรกเลยนะนี่ แม่ก็ตื่นเต้น ครั้งแรกของไทเกอร์ แล้วก็ครั้งแรกของแม่ด้วย ได้มาแล้วหนึ่งตัว คือเด็กๆ ก็คือพากันตื่นเต้น
First fish for Tiger.
อีแม่ก็ตื่นเต้น หากิจกรรมให้เด็กๆทำค่ะ เด็กๆจะได้ไม่เบื่อหลังจากตกปลาเสร็จแล้วก็ไปชมวิวกันจ้า ไปทะเลกันจ้า ทะเลคือสวยมาก สวยแบบจริงๆ คือแบบน้ำทะเลคือแบบสีฟ้าเขียว สวยแบบบรรยากาศดีมาก แล้วก็ตรงที่ชมวิวตรงนี้ก็จะมีเป็นร้านขายกาแฟด้วยจ้ะ ทั้งนักท่องเที่ยวทั้งเขาเรียกอะไรล่ะ คนที่อยู่แถวนี้เขาก็มากันเรื่อย เด็กๆก็ enjoy กันมากเลย อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านล่างค่ะ บรรยากาศด้านล่างสวยงามมาก คือแบบ อันนี้เป็นบรรยากาศวันถัดไปนะจ๊ะเนาะ พาเด็กๆไปเที่ยวที่ Entrance แล้วก็กิน breakfast เสร็จแล้วก็พาเด็กๆมากินไอติมกันต่อ เป็นไอติมที่สามารถเลือกขนมแล้วก็เขาเรียกอะไรล่ะ บ้านเราก็ที่เอาไอติมไปผัดใส่น้ำแข็งด้านบน แล้วก็ผสมกับขนมเราสามารถเลือกได้หนึ่งอย่าง แล้วเขาก็จะมีเป็นเขาเรียกอะไรล่ะ สวนสนุก เขาจะเปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆ ก็คือแบบบรรยากาศดีมากติดทะเล มีทางสำหรับเดินเล่นขี่จักรยาน พาน้องหมามาเดินเล่นก็ได้จ้ะ หน้าร้อนคนน่าจะเยอะกว่านี้เนี่ย ช่วงหน้าหนาว แล้ววันนี้คืออากาศดีมาก มีแดดอุ่นๆ แล้วก็นี่คือสวรรค์ของคนรักของหวาน คือแบบมีขนมให้เลือกเยอะมาก มีเป็นหลายแบบเป็นพันๆชนิดอะทุกคน คือแบบเลือกไม่ถูกเลยทั้งแบบหวานแบบเปรี้ยวแบบช็อกโกแลต มีแบบโอ้ยเยอะมาก เลือกไม่ถูก ถ้าตามใจก็โอ้โห น่าจะหมดเยอะเหมือนกัน ถ้าพาเด็กๆเข้าร้านนี้แล้วก็จะล้มละลาย <laughs> ทั้งคนเด็กคนโตนะจ๊ะเนาะ ใครชอบของหวาน แวะมาร้านนี้ได้เลยจ้า ก็คือถ่ายมาให้ดูส่วนหนึ่งเนาะ ก็คือแบบนี่ยังถ่ายไม่หมด คือแบบเยอะมาก เยอะจริงๆ ก็ใครอยากไปแล้วก็ไปซื้อของฝากเนาะ ของฝากขนมหวาน มีแบบชั่งเป็นขีดขาย แล้วก็มีเป็นแบบแพ็คใส่ถุงแล้วเรียบร้อยค่ะ ก็หยิบถุงมาเลย แพ็คละเท่าไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นแบบแพ็คใส่ถุงแล้วเรียบร้อย
Five.
หยิบไป1ถุง ราคาก็จะติดไว้ให้ดูตามป้ายเรียบร้อย แล้วอันนี้ก็จะเป็นแบบที่ ใส่เป็นแพ็กเกจนะจ๊ะเนาะ ยี่ห้อใครยี่ห้อมัน